สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ GLINK Thailand นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะครับแล้วก็สอนวิธีการประกอบตู้ rack cabinet ของทาง GLINK เรานะฮะซึ่งวันนี้ตัวที่เราจะมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นตัว 42U นะฮะซึ่ง 42U เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ขนาดเลยนะครับก็คืออันนี้เป็นความลึก 60 เซนติเมตรนะฮะ 42U ความลึกแบบ 80 นะฮะแล้วก็ 42U ความลึกแบบ 110 เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวสุดท้ายจะเป็นตัว GC 36U นะฮะความลึกแบบ 80 เซนติเมตรนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะจะมีถาดแถมมาให้นะฮะซึ่งถาดของแต่ละไซส์ก็จะให้มาไม่เท่ากันนะครับสำหรับตัว 60 เซนติเมตรนะฮะ 42U ตัวนี้จะแถมถาด 45 เซนติเมตรมาให้นะครับแล้วลำดับถัดมาตัวนี้จะเป็น 42U ความลึก 80 นะฮะแถมถาดแบบ 60 เซนติเมตรให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น 42U ความลึก 110 เซนติเมตรจะมีถาด 80 เซนติเมตรให้นะฮะก็ตัวนี้ก็สามารถใส่ถาดได้ทุกไซส์เลยนะครับผมแล้วสำหรับตัวสุดท้ายนะฮะสำหรับตัวความลึกตัว 36U ความลึกแบบ 80 เซนติเมตรก็จะมีถาดแบบ 60 เซนติเมตรให้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการประกอบตู้ rack นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะประกอบเหมือนกันหมดเลยเราจะประกอบให้ดูเป็นตัว 36U นะครับผมความลึกแบบ 80 นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปวิธีการประกอบนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับก็เหมือนเดิมเลยเราจะทำการวางในส่วนของตัวโครงนะครับแล้วก็ใส่ตัวฐานนะครับผมอันนี้จะเป็นฐานนะเอามาครอบไว้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดลงไปนะครับให้พอดีนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวฐานนะฮะด้านบนก็จะเป็นมีรูสำหรับใส่ล้อนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของตัวล้อนะฮะแล้วก็ตัวที่ยึดล้อที่ล็อกล้อนั่นเองนะครับและลำดับถัดมานะฮะผมก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ในส่วนของตัวน็อตยึดนะครับตัวโครงนะฮะกับตัวฐานนะครับผมให้แน่นเรียบร้อยนะครับ และลำดับถัดมานะครับผมเราก็จะนำตัวล้อนะฮะไปใส่เข้ากับตัวตู้แหลกนะครับโดยน็อตนะครับผมที่เราจะยึดจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะครับ และลำดับถัดไปนะครับผมเราก็จะใส่ในส่วนของตัวล็อกล้อนะครับผมยึดเข้าไปข้างๆกับตัวล้อได้เลยนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผมการที่เราจะใส่ก็เราจะขันน็อตเข้ามาเป็นลักษณะนี้นะครับกระหมุนเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ไปใส่กันเลยครับ โดยปกตินะครับผมของทางเรานะฮะก็จะมีในส่วนของคู่มือในการประกอบมาให้ด้วยนะครับก็สามารถดูคู่มือได้นะครับไปพร้อมๆกันนะฮะกับการประกอบในการสอนครั้งนี้เลยนะครับและสำหรับฝาบนนะครับผมตัวนี้ก็ได้ทำการประกอบในส่วนของตัวพัดลมมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด2ชุดเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมปิดมาให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเจ้าตัวฝาบนนะครับเข้ากันกับตัวโครงตัวนี้นะฮะก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้านะนี่นะครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้ GLINK อยู่แบบนี้นะครับเราใส่เลยครับ หลังจากที่เรานะฮะนำตัวฝาบนไปติดเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการนำน็อตนะฮะแล้วก็ตัวผู้ตัวเมียนี้ไปยึดให้แข็งแรงนะครับ ลำดับถัดไปนะครับผมเราก็จะนำตัวคานนะครับมาใส่กับตัวเจ้าตู้แหลกตัวนี้นะฮะก็ขั้นตอนนะครับผมวิธีการนับช่องก็ง่ายๆครับเป็น3บน3ล่างเหมือนเดิมนะครับก็ให้นับลงมา1 2 3นะครับผมแล้วก็ใส่ครับนี่ครับก็คือนี่นะครับ1 2 3นะครับใส่ช่องที่3เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะจะมีในส่วนของตรงกลางด้วยนะครับตรงกลางก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมให้ดูช่องใหญ่นะครับรูใหญ่ที่สำหรับใส่กุญแจนะครับให้ดูตรงนี้นะครับแล้วก็เถิบขึ้นมาอันนึงนะครับผมเป็นรูนี้เลยใส่เข้าไปได้เลยครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะนับขึ้นมานะครับ1 2 3นะครับเป็นอันนี้เลยเป็นช่องนี้นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับก็ใส่ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยแล้วก็หลังจากที่เราใส่ในตัวคานเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการยึดน็อตนะครับให้เรียบร้อยนะครับให้แข็งแรงนะครับก็ใส่น็อตเข้าไปได้เลยครับโดยน็อตจะเป็นตัวนี้นะครับ และลำดับถัดไปนะฮะเราก็จะนำตัวเสานะครับมาใส่เข้ากับตู้นะครับโดยวิธีการใส่นะครับเราจะต้องวัดก่อนนะครับแบบนี้เลยนะฮะก็คือนับ3บน3ล่างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูตามรูปเลยนะครับก็ใส่ให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น3รูแถวที่1เลยนะครับสำหรับตัวแนวตั้งนะครับหรือตัวคานนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับให้เรียบร้อยนะแล้วก็ทำการยึดน็อตนะครับก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับตรงกลางนะฮะและสำหรับการใส่ตัวเสาด้านหลังนะครับเราจะต้องนำถาดนะฮะมาวัดไซส์ก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่พอดีนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ถาดได้สูงสุด80เซนติเมตรนะฮะแต่ว่าตัวที่แถมไปจะเป็น60เซนติเมตรนะครับมาเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยอันนี้จะเป็นด้านหลังนะก็คือผมได้ทำการเอาถาดมาวัดนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเอาตามผมเลยนะครับสำหรับ60เซนติเมตรนะครับนับมา3ช่องนะครับก็คือ1 2 3แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการใส่นะฮะโดยความสูงก็เหมือนเดิมครับ บน3นะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็จะพอดีเลยก็ลำดับถัดมานะฮะเราก็จะนำตัวถาดนะครับตัวขนาด60เซนติเมตรนะฮะใส่เข้าไปตรงนี้ก็เลือกความสูงได้เลยนะครับว่าต้องการความสูงประมาณไหนนะฮะก็ผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้พี่ช่างเราทำให้ดูนะครับตอกกิ๊บเข้าไปนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นกิ๊บของทางเรานะฮะแล้วก็ใส่กิ๊บเข้าไปนะฮะเลือกระดับความสูงตามความต้องการได้เลยนะครับ และลำดับถัดไปนะครับผมเราก็จะนำตัวประตูด้านหน้านะครับมาใส่กับตู้แหลกนะฮะโดยรุ่นนี้นะครับจะมีสลักข้างบนข้างล่างเลยนะครับก็จะง่ายกว่านะง่ายกว่ารุ่นเก่าๆนะฮะมาเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับดูรูให้ตรงนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับด้านบนก็กดก่อนนะครับแล้วก็ดูรูให้ตรงแล้วปล่อยได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะง่ายดายมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับด้านล่างนะฮะก็ให้เราใส่สลักอันนี้เข้าไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับก่อนจะนำไปติดตั้งนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะมีรูว่างให้สำหรับใส่กรอนประตูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กรอนประตูกันเลยนะครับ
ครับในส่วนของตัวกรอนประตูนะฮะมันก็จะมีตัวน็อตขันมาแบบนี้แล้วก็ให้ทำการถอดออกนะครับแล้วก็เอาแหวนออกด้วยนะครับแล้วก็นำตัวแง่งล็อกนะครับโดยขันให้มุมฉากนะครับไปด้านนี้นะครับด้านตามคลิปนี้เลยนะครับด้านขวานะครับแล้วก็นำตัวน็อตมาขันกลับนะครับ นี่นะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ให้ตรงแบบนี้ แล้วด้านหลังก็มาแบบนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็ให้เราทำการบิดนะครับให้มันตัวนี้มันตรงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ประตูได้เลยนะครับ ก็ให้นำตัวนี้นะครับมาล็อกเข้ากับประตูนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ
และสำหรับตัวกุญแจรุ่นนี้นะฮะจะพิเศษกว่าหน่อยก็คือแค่ตัวเพจนะครับตัวเพจล็อกจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นเรียบๆนะแต่ตัวนี้จะมี texture เข้ามาหน่อยนิดนึงนะครับ ก็สำหรับฝาหลังนะฮะก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับผมกลอนประตูก็ใส่เหมือนกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับใส่ไง โอเคครับผมลำดับถัดมานะฮะเราก็จะใส่ในส่วนของตัวฝาข้างนะครับฝาข้างตัวนี้นะครับใส่ฮุกมาเรียบร้อยนะฮะก็เราก็ยกใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ข้างล่างจะมีแง่งให้อยู่นะครับก็ใส่ให้ตรงนะฮะ แล้วก็กดฮุกนะครับดันเข้าไปนะฮะ คราวนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการประกอบตู้แหลกขนาด 36U ขึ้นไปนะฮะก็เห็นว่าประกอบง่ายนะครับผมประกอบง่ายมากเลยนะฮะแล้วก็งานนะครับผมงานตัวนี้ก็จะเห็น material นะฮะทุกอย่างทำมาดีหมดตามมาตรฐานของ GLINK เลยนะครับแล้วก็ทุกตัวนะฮะสามารถยื่นงานราชการ ICT ได้เช่นกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับผมวิธีการประกอบเหมือนกันหมดเลยนะครับจะต่างแค่ความสูงความลึกแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะหาซื้อตู้แหลกนะครับผมของทาง GLINK นะฮะทุกรุ่นสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ